พากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้นี่ค่ะ เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วแม่น้องวุ้นจะทำถั่วฝักยาวผัดหมูสามชั้นเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ วัตถุดิบล้างหั่นทำความสะอาดค่ะมะเขือเทศ1ลูกนะคะหั่นไว้แต่งหน้าค่ะพริกกระเทียมตำหยาบแล้วก็มีหมูสามชั้นหั่นซอยไว้เนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะหมูผัดถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้ามาค่ะลงมือทำกันเลยค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้า พริกกระเทียมเริ่มหอมเราก็จะใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้ลงไปเลยนะคะ ผัดหมูให้สุกค่ะ พอเราผัดหมูสุกแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ นี่ค่ะหมูสุกแบบนี้เราใส่ถั่วฝักยาวเลยค่ะ โอ้ยวันที่ว่าจามจามอดไม่ได้พี่น้อง ผัดถั่วฝักยาวให้สุกค่อยปรุงรสชาตินะคะ แม่น้องวุ้นก็สิเติมน้ำนิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าข้าวกินกับข้าวสวยก็ให้มันมีน้ำมันจะสิบ่แห้งเกินไปนะคะเนาะเหยาะน้ำนิดนึงค่ะ ผัดถั่วให้สุกจ้ะบัดนี้ ถั่วสุกแล้วค่อยมาปรุงรสชาติค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ้าถั่วของเราสุกแล้วนะคะต่อไปแม่น้องวุ้นจะทำการปรุงเลยนะคะ ลดแก๊สลงนิดนึงค่ะปรุงกันเลยจ้า ผงชูรสค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแบบนี้ก็ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันเลยค่ะ ชิมดูรสชาติอร่อยแล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศเลยนะคะ เริ่มสีสันซื่อๆแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับไอ้ถั่วฝักยาวผัดหมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ไปค่ะ บัดนี้พี่น้อง เตรียมไอ้ถาดเข้ามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้า ไปค่ะ เตรียมถาดมาเลยจ้า นี่ค่ะ ถาดของเรามาแล้ว แม่น้องวุ้นก็จะเทหมูสามชั้นผัดถั่วฝักยาวขึ้นเสิร์ฟเลยนะคะ มาค่ะ เทเลยนะจ้ะ ถั่วฝักยาวผัดหมูสามชั้นค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับถั่วฝักยาวผัดหมูสามชั้นของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ได้หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ